สวัสดีครับครับตอนนี้ผมอยู่ใน New Fortuner นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ชุด Hi-Res Audio นะครับ ประกอบด้วยลำโพง Morel ครับ Tempo ครับ จัดเต็ม 2 คู่ทีเดียวครับ Ertiga นะครับยังไม่พอนะครับ PDP E800 ครับ จาก Alpine ครับ Hi-Res ปีศาจครับ Alpine ครับ UTX M08 ครับ คันนี้นะครับเราจะทำตีตู้ไว้ด้านหลังเลยนะครับ ด้วยใช้ sub ของ Audison ครับ ลึกสุดใจครับ Power Amp Class D นะครับ ของ D Power One ครับ แล้ว boost เบสครับของเอิร์ธครับ เสียงสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียว โอเคครับในส่วนของประตูหน้านะครับ เราก็ใส่ Morel Tempo ลงไปเรียบร้อยครับ พร้อม damp ของกาวซีโร่นะครับ โอเคครับ โอเคครับแล้วเราก็ใส่ Morel Tempo ลงไปเรียบร้อยครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของใต้เบาะซ้ายนะครับเราก็วาง PDP E800 ของ Alpine ครับ แล้วก็ UTX M08 ครับ โอเคครับ ในส่วนของใต้เบาะขวานะครับ เราก็วาง Amp Class D นะครับของ D Power One นะครับ ลงที่เรียบร้อยครับ โอเคครับครับตู้ sub 10 นิ้ว Audison ก็ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ใน New Fortuner ครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยครับ กับ Hi-Res ปีศาจครับ UTX M08 ครับ Hi-Res Audio ครับ Alpine ครับ โอ้สุดสุดจริงครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ
Amor, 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 nació de ti, nació de mí, de la esperanza. Amor.
Amor, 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 nació de Dios para los dos, nació del alma. Sentir que tus besos se anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor.
โอเคครับเดี๋ยวฟังแนวครับ
Photograph to keep by my bed. Your picture is always in my head. No, I don't need your portrait, dear, to call you to mind. For sleeping or waking, dear, I find the very thought of you and I forget to do.
โอเคครับเดี๋ยวฟังแนวครับ โอเคครับแล้วเราก็เชื่อมต่อบลูทูธครับ สดสดจริงครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งลำดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ